ครับ ครับผม ครับอาจารย์ ครับ ขอบคุณมากครับ ขย้อนแม่น มันมีแต่ผิดกัน มีแต่ฮ้าย มีแต่จ่ม มีแต่ด่า
มา ดีตัวเดียว เฮ้ย นั่งนั่นนะ มันพ่อเป็นอิหยังอยู่นี่
โอ้ย มีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแล้วโบดเอ้ย แต่พ่อนี่เว้าบ่ได้ คันแม่นเว้าไป กูย้านมึงรับบ่ได้แหม
เฮ้ย เว้ามาเบิ่งก่อนนะ มันเป็นจั่งใดอยู่เนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่อยู่ซั่นบ่ ไหนลองเว้ามาเบิ่งดู
ก็คือว่าหั่น พ่อโทรหาอาจารย์ลักษณ์ฟันมีด ผู้เพิ่นดูดวงเก่งๆ ระดับประเทศ มึงฮู้จักอยู่แม่นบ่ เพิ่นบอกกับพ่อว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่พ่อนี่บ่คิดเลยว่ามันสิเกิดขึ้นกับพ่อ มึงฮู้บ่ว่าลาวบอกว่าจั่งใด
ว่า
ลาวว่ากูกับแม่มึงบ่แม่นเนื้อคู่กัน ขย้อนแม่น มันมีแต่ผิดกัน มีแต่ป้อยแต่จ่มแต่ด่ากัน บ่ได้แท้ มันบ่แม่นเนื้อคู่กัน
บ่แม่นเนื้อคู่กัน
อาจารย์ลาวว่าจั่งซั่นเด้
แล้วพ่อกับแม่อยู่นำกันมาจักปีแล้ว
30 ปี
30 ปี ยังบ่แม่นเนื้อคู่กันอีกบ่ แล้วเพิ่นนี่มีวิธีแก้อิหยังให้บ่ซั่น
มันก็พอมีอยู่ เพิ่นว่าให้พ่อนี่ ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์อีหลีมาซอย ที่ศักดิ์สิทธิ์คักๆ ไปบน ไปขอให้เพิ่นมาซอย สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนั้นสิไปหาไส สิไปหาทางใดมันจั่งสิมีบ้านเฮา
คิดพ้อมันก็มีอยู่
อยู่ไสล่ะ
มันอยู่ไกลหั้นแหล้ว
ห้วย ไกลปานใดมันก็จำเป็นต้องไปตั๊ว มันเอาเมียใหม่บ่ได้เด้ เฮ็ดจั่งใดซั่น
มันก็อยู่กรุงเทพฯ พู้นแหล้ว
กรุงเทพฯ ก็ไป มันแม่นอิหยังล่ะ
อ๋อ ก็อันนั้นเด้ เจ้าพ่อออปติมัส
เออแม่น อันนี้พ่อก็เคยได้ยินแล้วบาดนี้คิดออกแล้ว เพิ่นเป็นผู้กอบกู้โลกพุ่นเด้ เอาชนะฮอดดีเซปติคอนได้พุ่น มาตั้งแต่เฮาสิเอาอิหยังล่ะไปบนเพิ่น
น้ำมันเคียง
น้ำมันเกียงว่าติ
อืม
คนสิบ่ ถวายหลายแล้วบ่ฮึ เพราะว่าเอาแนวที่คนบ่ถวาย เวลาเฮาไปถวาย เพิ่นจักสิพิจารณามาซอยเฮาก่อนหมู่
อ๋อ ก็มีอยู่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  อันนี้ก็ได้ไป
อิหยัง
ไปซื้อพรบถวายเพิ่นไป แต่เคยเห็นหนังมาแต่ภาค1ฮอด6ยังบ่เคยเห็นไผ เอาพรบให้เพิ่นจักคนอยู่
แม่นนี่ล่ะเนาะ
อืม
พ่อก็เบิ่งคือกัน
อืม
ทะเบียนก็ขาดพรบก็บ่มี
แม่น
เพราะว่า
อืม
คันเฮาบ่ถวายทะเบียนกับพรบ
อืม
เพิ่นก็สิมาซอยเฮาบ่ได้เด้
แม่น
ตำรวจสิจับคอเพิ่นอยู่ตั้งแต่ออกกรุงเทพมาพี้ละ
แม่น
ข้อหาบ่ต่อพรบบ่ต่อภาษี
อืม
บ่ต่อทะเบียน
อืม แม่นแล้วเนี่ยประเด็นเลย
อยากสิฝากบอกพี่น้องเด้อครับ กรุณาต่อภาษี ต่อพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถด้วย เนื่องจากจะเดินทางไปไหนมาไหน จะได้สะดวกไม่ถูกตำรวจจับ อย่างเช่น เจ้าพ่อออปติมัส และที่สำคัญ คันแม่น ถวายพรบนี่มันสิหมดเงินหลายปานใดล่ะฮึ
โอ้ย มันจักปีแล้ววะ3 ปีหนังภาคหนึ่ง โอ้
บ่เด้ เพิ่นเข้ามาบนโลกเฮาตั้งแต่3 ล้านปีแล้ว ค่าภาษีย้อนหลัง
เออ
และที่สำคัญ เพิ่นเป็นรถเทรลเลอร์
โอ้
รถพ่วง ภาษีก็สิแพงพรบก็สิแพง
แม่นนี่แหละเนาะก็หลายล้านอยู่ นับเบิ่งนี่
เป็นจั่งใดน้อบาดนี้สิมีเงินไปต่อให้เพิ่นเพิ่นจั่งสิมาซอยเฮาได้ เออเอาจั่งซี้พ่อคิดพ้อแนวใหม่แล้ว
ไหน
ที่ซุมรถพ่วงรถเทรลเลอร์เพิ่นมัก
เออ
คิดว่าเจ้าพ่อออปติมัสก็สิมักคือกัน
คือ
พวงมาลัยอยู่สี่แยกพวงละ20
เออ แม่นๆๆๆ เห็นเขาซื้อถวายกันอยู่
แม่น
เออ
เพราะฉะนั้นเฮาซื้อพวงมาลัยเนาะ มันจั่งบ่แพง
โอเค ตามนั้นล่ะ